วิธีการดึงไฟล์ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้ออกมาใช้งานในแอปพลิเคชัน ตัดต่อหรือการทำภาพมันทำยังไงเดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวมินโอจะลงฟอนต์ในแอป pexxellab เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะ แอปนี้มินโอจะเอามาไว้ทำพาดหัวคลิป เพราะมันทำได้สวยและใช้ง่ายดีมากๆ เมื่อเข้ามาในแอปให้เราไปที่สัญลักษณ์รูปตัว A จากนั้นกดเข้าไปแล้วเลื่อนแถบบาร์เครื่องมือไปทางด้านซ้าย ให้หาไอคอนที่มีสัญลักษณ์ AB คำว่าฟอนต์อยู่ด้านล่างแบบตัวนี้นะคะ จากนั้นกดเข้าไปแล้วไปที่คำว่า My Font ต่อค่ะ จากนั้นก็ไปที่สัญลักษณ์ที่มีรูปเหมือนโฟลเดอร์มุมบนด้านขวามือนะคะ กดเข้าไปแล้วไปที่โฟลเดอร์ของคำว่าดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นเมื่อกดเข้าไปแล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดเก็บมาไว้ เลือกไฟล์ฟอนต์ที่เราต้องการจะดึงลงไปไว้ใช้งานในแอปพลิเคชันค่ะ แล้วให้กดไปที่ Add Directory ตรงแถบบาร์สีฟ้าด้านล่างตรงนี้นะคะ จากนั้นฟอนต์ทั้งหมดก็จะถูกติดตั้งลงไปในแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะใช้งานแล้วค่ะ กดที่โอเค แล้วสามารถกลับไปเริ่มต้นใช้งานฟอนต์บนแอปพลิเคชันที่เราต้องการได้เลยค่ะทุกคน